ซ่อมไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์อาการเสีย เปิดไม่ติดนะครับ กดรีโมทก็ไม่ติด ตกเย็นมาก็ไม่ติดนะครับ มีสิ่งเดียวที่ติดก็คือไฟแสดงสถานะนะครับ ตอนช่วงเช้าเนี่ยมันก็แสดงสถานะกำลังชาร์จอยู่นะ พอตกเย็นมามันก็ไม่ติดนะนะ รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้จะมีบอกชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองชาร์จให้ดูนะครับ ว่า มันชาร์จเข้าหรือเปล่า แสดงสถานะ ตามที่แจ้งต้นคลิปหรือเปล่านะครับ อ่า เดี๋ยวผม ทดลองให้ดูนะครับ อันนี้ก็ เนี่ยครับ อ่ะ เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะ แสดงสถานะนะ ตัวนี้ทำเป็นแรงจ่ายแผงโซลาร์เซลล์นะ เนี่ยมันขึ้นแบบเนี้ยนะครับ ขึ้น ขึ้นชาร์จปกติเลย ขึ้นชาร์จปกติเลยนะครับ เนี่ยมันก็ติดครับ ขึ้นชาร์จปกติเลย ตกเย็นมาก็คือมันใช้งานไม่ได้นะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ ก็ มาเช็คกันครับ อันนี้ออกก่อน ก็ มาตรวจเช็คกัน ก็ไอตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ เราต้องเปิดกระจกออกนะครับ มาซ่อมนะครับ ก็อุปกรณ์ในการเปิดกระจกก็จะเป็นอ่าไอตัวแบนแบบนี้นะครับ ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับ ก็ ผมจะมองหา ช่องที่ตรงไหนมันกว้างสุดนะครับ ทั้งหมดเลยสี่ด้านนะครับ ว่าตรงไหนมันมีช่องกระจกเนี่ยกว้างสุดเลยก็เอาตัวเนี้ยนะครับ งัด งัดนะครับปึ๊บบางทีงัดฝั่งหนึ่งขึ้นแล้วนะครับ ก็งัดฝั่งนี้ด้วยนะครับ มันขึ้นค่อยๆงัดนะ แต่เนี่ยผม งัดขึ้นเรื่อยๆแล้วเปิดแล้วนะครับ งัดไว้ก่อนแล้วนะครับ ก็มาดูข้างในกันนะครับ ข้างในเนี่ยนะครับ อาการเนี่ย ให้เพื่อนๆสันนิษฐานว่า แบตเตอรี่อาจจะเสียนะครับ แบตเตอรี่อาจจะเสียนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีแบตเตอรี่นะครับ เอามาทดลอง จิ้มดูก่อนนะครับเผื่อแบตเตอรี่มันเสียอย่างเดียวนะครับ อันนี้ผมมีแบตเตอรี่นะเอาไว้ตรวจเช็คนะครับ ว่าไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยเสียหรือเปล่านะครับ ก็ดูว่าสายอันนี้สายขั้วลบสายขั้วบวกนะฮะ หรือว่าจับ เสียไว้แบบนี้เลยนะครับ นะครับ แล้วขึ้นนะ ขึ้นเต็มเลยนะครับ นะครับไฟก็ค่อยๆลดไปนะครับ อันนี้คือให้สันนิษฐานว่าแบตเตอรี่เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่าผมไม่เสียนะครับ หรือเพื่อนๆจะหามิเตอร์มาลองวัดดูนะครับ แบตเตอรี่อันนี้เป็นอยู่ที่ สามจุดสอง โวลต์นะครับ อย่างน้อยก็ต้องขึ้นสัก หนึ่ง โวลต์ก็ยังดีนะครับ ลองวัดเลยนะฮะ นะครับมันขึ้น ศูนย์จุดแปด นะ ก็คือน้อยกว่า หนึ่ง โวลต์นะครับ สันนิษฐานเลยแบตเตอรี่เสียนะครับ อาการนี้ก็ จะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนนะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่อยู่มันจะมีอยู่สามก้อนนะ อันนี้แผงไม่เสียนะครับ แผงไม่เสีย ใส่ถามว่าแบตเตอรี่เสียก็ก่อนนะครับเพราะว่าผมเอาแบตเตอรี่ลองเช็คตรงนี้แล้วปรากฏว่าไฟมันก็ติดปกติเลยแต่ว่าแบตเตอรี่มันเสีย นะครับ โอเคครับตัวนี้ก็เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนครับ แบตเตอรี่อันนี้ผมแพ็คเอาไว้ใช้ใส่ตัวนี้นะไว้ใช้งานเองนะครับ ก็ผมก็มีคลิปต่างหากในการแพ็คแบตเตอรี่นะครับเนี่ย รูปแบบการต่อต่อแบบขนานนะแต่แอมป์สูงนะครับโวลต์เท่าเดิมนะครับ โอเคครับก็มาถึงขั้นตอนการรื้อตัวนี้ออกนะครับ รื้อที่ไม่ใช่อัวนะฮะหยอกหยอกหยอกนะครับก็ถอดออกกันเลยนะครับ โอเคครับผมก็จะเอาแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ ผมทำการถอดแบตเตอรี่ ของโซลาร์เซลล์นี้ออกก่อนแล้วก็เอานี้ใส่ไปแทนนะครับก็ ก็จะแปะกาวให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็จะมา test กันว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเอาแบตเตอรี่เข้าไปประกอบเรียบร้อยแปะกาวเรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อสายเป็นที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการ test นะครับ คือตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะ แล้วก็รีโมทผมก็หาไม่เจอด้วยรีโมทของมันนะครับผมก็จะเอาตัวนี้ในทดลองการชาร์จไปก่อนครับ ตัวนี้ก็ไฟห้าโวลต์นะถ้ามันชาร์จเข้า แอมป์มันต้องแสดงนะครับเดี๋ยวเพื่อนดูนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะลองชาร์จก่อนนะครับ ปึ๊บขั้วบวก ขั้วลบนะครับ ปึ๊บ เนี่ยครับไฟขึ้นมันก็ขึ้นอยู่นะครับ นะครับตอนนี้ก็ผมก็จ้ำสายอยู่นะครับ แบบนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ตอนนี้แอมป์มันขึ้นแล้วนะครับมันกำลังชาร์จอยู่ที่ สองจุดสองสอง แอมป์นะฮะ ไฟแสดงสถานะขึ้นปกตินะครับ ถ้าเราชักออกเนี่ยมันต้องติดเลยนะครับ ตามระบบออโต้นะครับเนี่ยปึ๊บเดี๋ยวผมจะชักนะครับ ปึ๊บมันก็ติดนะครับตอนนี้แบตมีแค่สองขีดนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็ถือว่าระบบเนี่ยใช้งานได้ปกติแล้ว นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเอากระจกเนี่ยใส่นะครับ กระจกกระจกเนี่ยใส่นะครับ ใส่ไปเลย ก่อนใส่นะครับเพื่อนๆก็ต้องทำความสะอาดร่องขอบๆนี้ให้หมดก่อนนะครับแล้วก็แปะกาว ยึดไว้นะครับ แปะกาวยึดกระจกถ้าใส่ซิลิโคนเนี่ยบางทีผมเคยใส่ซิลิโคนนะปุ๊บพอใช้งานนานๆปุ๊บมันหลุดออกมาเองนะครับ สำหรับรุ่นที่ไม่มีตัวล็อกไว้ข้างๆนะ มันหลุดออกมาเตะหลุดลงมาเพ่งเลยร่วงร่วงอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็ ประกอบก่อนนะครับ อ่ะ แบตเตอรี่ของเขานะครับ ผมสงสัยแล้วทำไมแบตเตอรี่ของเขามันเสียไวนะครับ ผมลองแกะดูแล้วนี่ครับ ไม่มีวงจร บี เอ็ม เอส นะครับ ไม่มีชาร์จเต็มแล้วตัดนะครับ ก็เลยแบตเตอรี่ทำให้แบตเตอรี่มันเสียไวนะครับ ผมไม่รู้ว่าตัวนี้เขาเคยซ่อมมาก่อนหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ก็ผมก็จะทำการประกอบใส่กลับเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ตัวยึดขอบขอบกันกระจกร่วงเหมือนเดิมนะครับ ก็ผมทำการแปะกาวก่อนครับทำการประกอบก่อนครับ อันนี้ก็เช็คระบบครับผม อันนี้ก็ได้ทำการประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่กระจกใส่ตัวยึดใส่กาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ทดลองการชาร์จนะ กรณีอันนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์สมมติจำลองเป็นไฟมาจากแผงนะครับ ก็อันนี้มันก็บอกอยู่มีอันนี้แอมป์นะ หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับ ห้าโวลต์นะครับ ชาร์จที่ ห้า โวลต์ แผงโซลาร์เซลล์ก็ประมาณ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ตอนนี้ก็กำลังชาร์จอยู่นะ ไฟกำลังชาร์จอยู่นะครับ ก็วิธีการเช็คนะฮะ ปุ๊บชักออกปุ๊บมันต้องติดนะ นะครับ รอให้ตัวนี้ อ่า ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว ทำใช้งานเองนะครับ ก็ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ